สามก๊ก ซ้องกัง ไซอิ๋ว และความฝันในหอแดง คือชื่อของบทประพันธ์4เรื่องที่ได้รับการยกย่องให้เป็น4สุดยอดวรรณกรรมคลาสสิกแห่งแผ่นดินจีน โดยสามก๊กหรือซานกัวเหยียนอี้เป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์ของจีนที่ได้รับการยกย่องว่าทรงอิทธิพลระดับโลกประพันธ์ขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 โดยนักเขียนหลอก้วนจงเป็นการนำเข้าโครงเรื่องในจดหมายเหตุสามก๊กซึ่งเป็นงานเขียนเชิงพงศาวดารของเฉินโซ่อดีตขุนนางของจ๊กก๊กมาประพันธ์เพิ่มเนื้อหากล่าวถึงเรื่องราวการสงครามกลศึกและการช่วงชิงความเป็นใหญ่ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นที่จีนแตกเป็นสามก๊กสามขั้วอำนาจได้แก่วุยก๊กจ๊กก๊กและง่อก๊ก สามก๊กเป็นแม่แบบของตำราพิชัยสงครามกุศโลบายตลอดจนเคล็ดลับการบริหารที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกที่ผ่านมานอกจากวรรณกรรมเรื่องนี้จะได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆหลายสิบภาษารวมทั้งภาษาไทยด้วยแล้วผลงานที่เกี่ยวกับสามก๊กก็ถูกผลิตออกมาเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครโทรทัศน์การแสดงงิ้วรวมไปถึงการ์ตูนและเกมต่างๆ
他们猜忌的那种人。
หลายครั้งหลายหนที่ตัวละครในสามก๊กเข้าไปโลดแล่นอยู่ในโลกเซลลูลอยด์อาทิสามก๊กขุนศึกเลือดมังกรนำแสดงโดยซูเปอร์สตาร์ฮ่องกงอย่างหลิวเต๋อหัวหรือสามก๊กฟอร์มยักษ์อย่างสามก๊กแตกทัพเรือที่กำกับโดยจอห์นวู และล่าสุดสามก๊กเทพเจ้ากวนอูที่ได้ราชานักบู๊ชื่อดังแห่งยุคอย่างดอนนี่เยนมารับบทนำในด้านละครโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์กลางแห่งชาติจีนหรือ CCTV เคยผลิตละครโทรทัศน์ชุดสามก๊กออกอากาศครั้งแรกในปีพ.ศ. 2538 และล่าสุดละครชุดสามก๊กก็ได้ผู้กำกับเกาซีซีหยิบขึ้นมาสร้างใหม่อีกครั้งด้วยทุนสร้างกว่า 160 ล้านหยวนถ่ายทอดให้ชมกันในประเทศจีนไปเมื่อปีที่แล้วส่วนในประเทศไทยจะมีโอกาสได้ชมหรือไม่ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ วรรณกรรมเรื่องต่อมาคือซ้องกังหรือวีรบุรุษเขาเหลียงซันแต่งโดยซือไนอันบางตำราระบุว่าภายหลังได้รับการขัดเกลาสำนวนโดยหลอก้วนจงซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้เป็นวรรณกรรมเรื่องแรกที่ดัดแปลงมาจากเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวบ้าน ซ้องกังเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ซ่งเหนือในรัชสมัยของจักรพรรดิซ่งหุยจงผู้อ่อนแอกล่าวถึงเรื่องราวของกบฏชาวนาผู้กล้า 108 คนที่เป็นเทพมาจุติพวกเขาถูกกดขี่ข่มเหงจนต้องหนีมารวมตัวกันที่เขาเหลียงซันสาบานเป็นพี่น้องและร่วมมือกันปราบปรามความอยุติธรรมในใต้หล้านอกจากคุณค่าเชิงวรรณกรรมแล้วซ้องกังยังได้รับการยกย่องในแง่ของความกล้าหาญของบทประพันธ์ที่พูดถึงการลุกขึ้นมาต่อกรกับชนชั้นปกครองที่ไร้คุณธรรมอีกด้วย แม้ว่าซ้องกังจะมีตัวละครมากมายลำพังตัวละครเอกก็มีถึง 108 คนแล้วแต่ก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงของบรรดาผู้สร้างที่ได้นำวรรณกรรมเรื่องนี้มาลงทั้งจอเงินและจอแก้วล่าสุดเวอร์ชันที่กำลังฉายอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่เป็นผลงานกำกับของผู้กำกับชาวฮ่องกงจีจิ๋วเลี่ยง
义堂三字。
วรรณกรรมอีกเรื่องที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีคือไซอิ๋วผลงานการประพันธ์ของอูเฉิงเอินในสมัยราชวงศ์หมิงว่าด้วยเรื่องราวของซุนหงอคง ตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋งที่ต้องคุ้มครองพระถังซัมจั๋งเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกอย่างชมพูทวีประหว่างทางต้องผจญอันตรายจากปีศาจมากมาย
且看明月悠悠几回。
多谢陛下。
ที่ผ่านมามีการนำบทประพันธ์มาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครแล้วหลายต่อหลายครั้ง อาทิ สถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีน เริ่มนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์เมื่อปี ค.ศ. 1982 หรือฉบับของ TVB เมื่อปี 1996 นำแสดงโดยจางเหวยเจี้ยน ซึ่งซุนหงอคงภาคนี้ได้รับคำชมว่าหล่อเหลาที่สุด และได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้ชมทั่วเอเชีย รวมทั้งไทยด้วย
面对种种困扰不怕，就算火与风。
นอกจากนี้ยังมีฉบับแปลกแหวกแนวอย่างไซอิ๋วภาคพิสดารเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนของโจซิงชือและไซอิ๋วเวอร์ชั่นญี่ปุ่นที่นำแสดงโดยชินโงคาโทริสมาชิกวงสแมปจนมาถึงไซอิ๋วภาคล่าสุดที่กำลังฉายอยู่ในจีนเป็นฝีมือการกำกับของจางจี้จงเจ้าพ่อรีเมคหนังกิมยงที่เคยฝากผลงานปัดฝุ่นนวนิยายคลาสสิกของกิมยงมาแล้วหลายเรื่องอาทิมังกรหยกก้วยเจ๋งอึ้งยงมังกรหยกเอี้ยก้วยเซียวเหลียงนึ่งกระบี่ฟ้าดาบมังกรโอ้ยเสียป้อเป็นต้นมาถึงเรื่องสุดท้ายความฝันในหอแดงวรรณกรรมคลาสสิกของจีนจากปลายพู่กันของเฉาเสวียชินหนึ่งในนักประพันธ์นวนิยายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีนแต่น่าเสียดายเฉาเสวียชินยังแต่งไม่จบก็เสียชีวิตเสียก่อนภายหลังมีนักเขียนมากมายแต่งต่อแต่ฉบับที่เป็นที่ยอมรับเป็นของนักเขียนเก่าเนื้อหาว่าด้วยเรื่องราวความรักชายหญิงความลุ่มหลงในโลกิยะของมนุษย์และความเสื่อมของระบบศักดินาจีนในสมัยราชวงศ์ชิงโดยสะท้อนผ่านครอบครัวสกุลเจียที่มั่งคั่ง
我是那多愁。
ความฝันในหอแดงประพันธ์ขึ้นในช่วงปลายยุคสมัยของราชวงศ์ชิงโดยในเรื่องมีตัวละครมากกว่า 350 ตัวถือเป็นวรรณกรรมที่มีความซับซ้อนและลึกซึ้งทั้งในแง่มุมทางวรรณกรรมและการถ่ายทอดวัฒนธรรมจีน ความอัจฉริยะของชาวเสวียชินที่ถ่ายทอดออกมาสู่ความฝันในหอแดงนั้นส่งผลให้จบจนกระทั่งถึงปัจจุบันมีการตั้งสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับนวนิยายเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวโดยเฉพาะและเรียกกันสั้นๆว่าสาขาวิชาหงเสวียนอกจากนี้ในแวดวงวิชาการของจีนและทั่วโลกยังมีผู้ทำการวิจัยนวนิยายเรื่องนี้นับเป็นหมื่นๆคน ความฝันในหอแดงถูกสร้างเป็นละครและหนังหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันชอว์บราเธอร์สในปีค.ศ. 1962 เวอร์ชันที่หลินชิงเสียแสดงนำในปีค.ศ. 1977 แต่ฉบับที่ได้รับความนิยมและถูกยกให้เป็นผลงานคลาสสิกไปแล้วก็คือฉบับปีค.ศ. 1987 ของสถานีโทรทัศน์ CCTV และสำหรับละครชุดความฝันในหอแดงฉบับล่าสุดของหลี่เส้าหง
他们家的女孩们与别人不一样，
ที่ฉายในจีนเมื่อปีที่แล้ว ถือเป็นเวอร์ชันที่ใช้งบลงทุนสูงสุดถึง 118 ล้านหยวนเลยทีเดียว
听说个个都是名师绘画，可都是才女。
แม้ว่าทุกวันนี้ในวงการบันเทิงจีนจะยอมรับว่าการลงทุนสร้างละครโทรทัศน์สักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงไม่น้อยเพราะผลงานมีมากกว่าความต้องการในตลาดทำให้ในแต่ละปีมีละครโทรทัศน์ที่ถูกดองเค็มมากกว่าครึ่ง
他家还有位佩玉的公子，出落得和女孩般清秀。难道我有什么罗汉真人给我些香？
แต่การลงทุนสร้างสี่ยอดวรรณกรรมอมตะของจีนเป็นเรื่องยกเว้นเพราะไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ลำพังขายลิขสิทธิ์การใช้ก็สามารถคืนทุนได้อย่างสบายนี่เป็นสาเหตุหนึ่งในรอบหลายสิบปีนี้ที่มีการนำวรรณกรรมทั้ง4เรื่องมารีเมคใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกจวบจนทุกวันนี้
便是得了奇香。
Redcliffe.